ว่าพี่ไอคะงานมัน
งานแกเยอะมากเหรอ แค่นี้ถึงออกไปซื้อฉันไม่ได้อะ
เออนี่ป้า ตกลงว่าเรื่องคุณป๊อปกับคุณโด่งอ่ะคุณไม้เขาจะรู้ไหม
คุณไม้เขาจะไปรู้อะไร วันๆทำแต่งาน มีประชุมตลอดเวลา
แล้วตกลงว่าเขาเขากับพี่โด่งเขาคบกันจริงๆเหรอป้า
ก็แกไม่เห็นเหรอ คุณป๊อปไปไหนมาไหนอะพาแต่คุณโด่งไป นี่คุณไม้โง่ ที่ไม่เคยคิดระแวงเมียเลยอะ
ก็ไม่แปลกหรอกป้าก็พี่โด่งเขาหลอกกับคุณไม้ตั้งเยอะ
อืม ก็ใช่อะนะ เออเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วกัน เออ ว่าแล้วแกก็ช่วยฉันยกไปหน่อยสิ ฉันรู้สึกปวดหลังนะ
ไปทำอะไรมาล่ะป้าปวดหลังอ่ะ
เออนะอย่ารู้เลยไป
อื้อหือไม่ได้เลย
อ้าวโด่ง อยู่นี่เอง ผมตามหาตั้งนาน
อ๋อ
ครับผม
<laughs> พอดีฉันเรียกโด่งมาคุยงานนะคะ โด่งจ๊ะกลับไปทำงานได้แล้วจ้ะ
ครับคุณป๊อป เออคุณไม้งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อ่าว่าแต่คุณไม้ไปคุยกับลูกค้ามาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีอะ
งั้น นั่งก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวป๊อปไปเอากาแฟมาให้นะคะ
ที่รัก เดี๋ยวผมเนี่ย ต้องไปประชุมที่ต่างจังหวัด อยู่คนเดียวคุณคงไม่เหงาใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ ฉันเข้าใจว่าคุณทำงานหนักเพราะฉัน ฉันรักคุณนะคะ
ผมก็รักคุณเหมือนกัน
เดินทางดีๆค่ะ
เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ได้ค่ะ
แล้วจะรีบกลับ
ได้ค่ะ น้ำก่อนนะคะ นี่ชงเองกับมือเลยนะ
คุณป๊อป เมื่อไหร่คุณจะบอกเรื่องผมกับคุณไม้สักทีเนี่ย ผมอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ
อืม รอให้พร้อมก่อนได้ไหมคะ คุณก็รู้นี่ว่าฉันรักคุณ คุณไม้อะไม่ได้มีความหมายอะไรเท่ากับคุณเลยนะ
แต่ตอนนี้ผมเดินไปไหนมาไหนที่บริษัทคุณน่ะ คนเขามองผมเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืมอย่าคิดมากสิคะ
แล้วแต่คุณแล้วกัน ตัวผมยังไงก็ได้
โอเค ไหนลมๆเอากินน้ำอีก เร็วๆกินน้ำผมไม่ให้ป้อน คุณไม้ คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ทำไมไม่เห็นโทรบอกฉันเลยอ่ะ
ออกไปจากบ้านผม คุณมันสวมเขาให้ผม คุณมีชู้
คุณเอาอะไรมาพูด คุณกำลังเข้าใจผิดนะ ฉันก็แค่ให้โด่งมาช่วยถือของก็แค่นั้นเอง
ก็เอาความจริงมาพูดไง ผมรู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว ว่าคุณสองคนมีอะไรกัน ตามสองคนนั้นไป แล้วก็โทรรายงานฉันด้วย นี่ แล้วผมก็ไม่ได้ไปประชุมแบบที่ผมบอกคุณด้วย
คุณรู้ก็ดีแล้วแหละ คุณอ่ะมันน่าเบื่อ ฉันถึงต้องทำแบบนี้ไง วันๆเอาแต่ทำงาน ฉันเนี่ยอยากจะไปกับคุณตั้งนานแล้วแหละ น่าเบื่อที่สุด ไปค่ะโด่ง
ไปหมดเลย
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยดีครับ แล้วคุณอิ่มหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอ บอยสักครู่
ครับ
ขออนุญาตนะครับคุณลูกค้าขออนุญาตเช็คบิลครับ
อ่า รับบัตรเครดิตไหมคะ
ครับครับ
นี่ค่ะ
สักครู่นะครับ
อาหารอร่อยทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
เสียดายกินไม่ค่อยหมด <laughs>
คุณลูกค้าครับ บัตรเครดิตใบนี้ถูกระงับครับ
ถูกระงับ ฮัลโหล
ผมก็อยากจะรู้นะ ว่าถ้าคุณไม่มีรถไม่มีเงินแล้วเนี่ย ผู้ชายหน้าไหนเขายังจะรักคุณอยู่
เอ่อ คุณโด่งครับ พอดี
ครับ
ป๊อปไม่มีเงินสดอะค่ะ
ฮัลโหลครับ อ๋อครับครับครับได้ครับ ไปครับไปไปเลยครับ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 
เอ่อ คุณโด่ง
ยังไงเดี๋ยวก็รอสักครู่นะครับ อ่ะมาพอดีเลยเชิญนั่งครับ อ่านี่คือน้องม่อน น้องเขาจะเข้ามาฝึกงานที่บริษัทของเรา ยังไงผมก็ฝากดูแลด้วยนะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่น้องม่อน อันนี้คุณอายแล้วก็คุณก๊อตครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ายังไงผมก็ฝากพวกคุณน่ะดูแลน้องด้วยนะ เดี๋ยวผมไปประชุมต่อก่อน
ได้ค่ะ
ผมขอตัวนะครับ
นี่ใครจะสอนก็สอนเลยนะฉันไม่สอนอะ พวกเด็กฝึกงานเนี่ยนะ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปเสียเวลาฉัน
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมสอนเองก็ได้ครับ
ก็ดี ฉันจะได้ไม่เหนื่อย
เออ หนูชื่ออะไรนะ ม่อนปะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรเป็นบ้างล่ะ จบอะไรมา
อ๋อหนูเรียนจบบริหารมาค่ะ ส่วนเรื่องงานเนี่ยหนูทำได้หมดเลยค่ะพี่ลองให้หนูทำอะไรก็ได้นะคะ
ตรงนี้ งั้นลองเอางานนี้ไปทำก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ได้ค่ะ
ลองดูก่อน ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ เอาไปวางที่โต๊ะทำงานพี่นะ
ได้ค่ะ ขออนุญาตค่ะพี่ไอ พี่ไอ พี่ไอ พี่ไอ
เออ จะเรียกอะไรเนี่ยคนจะนอน
อ่า อันนี้งานลูกค้าฝากมาแก้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าให้ขอให้มีการเล่นเกมด้วย
โอ๊ย เรื่องมากจริงเลยฉันว่าฉันก็ทำดีที่สุดแล้วนะ
เอ่อ อันนี้ลูกค้าฝากมาแก้ค่ะ เขาบอกว่า อยากให้มีสีสันที่ฉูดฉาดมากกว่านี้แล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยค่ะมันเล็กไป พี่อายลองทำหลายๆแบบไปให้ลูกค้า อีกทีก็ได้นะคะ แต่ว่าเอ่อ หน้าหกอันนี้อะค่ะพี่อาย ลูกค้าไม่เอาเลย ขอแบบใหม่หมดเลย
น่าเบื่อจริงๆเลย นี่ฉันแก้รอบที่แปดแล้วเนี่ย แล้วแกเป็นแค่เด็กฝึกงานเนี่ยมาสั่งนู่นสั่งนี่ทำอย่างกับเป็นเจ้าของงานซะเองอะ สงสัยก๊อตมันจะสอนมาดีสินะ
ผมก็สอนในสิ่งที่ผมรู้แหละครับ
ทำงานข้ามหัวฉัน เออแล้วเนี่ยก็บ่ายแล้วฉันอยากกินกาแฟอ่ะเดี๋ยวออกไปซื้อกาแฟฉันด้วย เอาร้านหน้าปากซอยเท่านั้นนะ แล้วก็เอามะม่วงมาด้วยสองลูก แล้วก็ทำพริกเกลือให้ฉันด้วยนะ
แต่ว่าพี่อายคะงานมัน
งานแกเยอะมากเหรอแค่นี้ถึงออกไปซื้อฉันไม่ได้อะ
ก็ได้ค่ะ
เออก๊อต งานเนี้ยฉันไม่ค่อยถนัดอะแกเอาไปทำให้ฉันด้วย
แต่ผม
ทำไม ก็อยากตกงานเลยไง เพิ่งมาทำงานได้ไม่นานนี่ อย่ามาขัดคำสั่งฉัน
ทำเองก็ได้ครับ
โอ้ย มันจะเรียกอะไร ถึงเวลานอน
พี่ก๊อต หนูขอนั่งด้วยได้ไหม
มาสิพี่กำลังเหงาพอดีเลย โอ้กับข้าวน่ากินจัง
น่ากินก็กินดิ
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยล้อเล่น
พี่ก็ตกใจหมด
เออนี่พี่ก๊อตหนูขอถามเลยหน่อยดิ ทำไมหนูเห็นพี่ทำงานเยอะกว่าคนอื่นเขาเลยอะ ทั้งทั้งที่ ตำแหน่งก็เท่ากัน
เขาอาจจะทำงานเยอะกว่าเราก็ได้ แต่เราไม่เห็น พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ทำงานของพี่ น้องก็เหมือนกันนะ เวลาทำงานอ่ะก็ต้องตั้งใจเรียนรู้ เพราะมันจะส่งผลต่ออนาคตกับเราเองนะ เข้าใจไหม
เข้าใจ เดี๋ยวจะตั้งใจทำงานเหมือนที่พี่คอยสอนเลย
อืมดีมาก
แน่นอน
กินข้าวได้แล้ว
เอาไหมเอานี้ไหม
มันมีกัดแล้วเนี่ย
มากันครบแล้วสินะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่า วันนี้ม่อนก็ฝึกงานครบสามเดือนแล้ว มีอะไรจะบอกพี่ๆไหมครับ
อย่างแรกเลยม่อนก็ต้องขอบคุณบริษัทนี้ค่ะที่ให้ม่อนเข้ามาทำงานที่นี่ แล้วก็ขอบคุณพี่ก๊อต ที่สอนงานม่อนตั้งแต่วันแรกเลย พี่ก๊อตทำงานหนักมากเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นเลยก็ตาม
แล้วไม่มีอะไรจะบอกกับคุณอายหน่อยเหรอครับ
ก็อยากขอบคุณคุณอายนะคะ ที่ทำให้ม่อนได้รู้จักร้านกาแฟเกือบทั้งซอยเลย ว่าร้านไหนอร่อย แล้วก็การทำงานน้อยๆของคุณอายแต่ได้คำชมเยอะ
นี่นางเด็กเมื่อวานซืน แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
ก็มันจริงนี่คะคุณอายชอบโยนงานให้คนอื่นทำไม่ใช่หรอ
หุบปากไปเลยนะ ท่านประธานคะ คือ นางเด็กฝึกงานเนี่ยมันใส่ร้ายฉันค่ะ แบบเนี้ยอย่าเซ็นให้มันผ่านนะคะ
นี่คุณอย่ามาพูดแบบนี้กับน้องสาวผมนะ
น้องสาว
ใช่ ม่อนเนี่ยคือน้องสาวของผม เรียนจบมาจากเมืองนอก แต่ผมอยากให้ม่อนเนี่ยมาช่วยงานที่บริษัทด้วย ผมก็เลยให้มาฝึกงานเรียนรู้งาน แล้วก็รู้จักกับพวกคุณ แต่ไม่คิดเลยว่า น้องผมต้องมาเจออะไรแบบนี้
เออแล้วเนี่ยก็บ่ายแล้วฉันอยากกินกาแฟอ่ะเดี๋ยวออกไปซื้อกาแฟฉันด้วย เอาร้านหน้าปากซอยเท่านั้นนะ แล้วก็เอามะม่วงมาด้วยสองลูก แล้วก็ทำพริกเกลือให้ฉันด้วยนะ
แต่ว่าพี่อายคะงานมัน
งานแกเยอะมากเหรอแค่นี้ถึงออกไปซื้อฉันไม่ได้อะ เออท่านประธานคะ ฉันขอโทษนะคะ คือฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะฉันสำนึกผิดแล้วค่ะ
ผมอุตส่าห์ไว้ใจให้คุณทำงานไม่จู้จี้จุกจิก แต่คุณกลับขี้เกียจ ผมรับไม่ได้ครับ ผมจะให้คุณไปเป็นพนักงานเดินเอกสารและสวัสดิการ เป็นระยะเวลาหกเดือนครับ
สวัสดิการด้วยเหรอคะ แบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างจากแม่บ้านเลยนี่คะ
ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ลาออกไปสิครับ ส่วนคุณก๊อต ผมจะให้คุณมาเป็นเลขาส่วนตัวของน้องสาวผม
คือผมเป็นได้เหรอครับ
เป็นได้สิคะพี่ก็ทำได้
น้องสาวของผมเนี่ยชมคุณให้ฟังทุกวันเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับท่านประธาน
ยังไงก็ยินดีกับพี่ก๊อตด้วยนะคะคุณเลขา
ท่านประธานคะ
ก็คุณอายก็เตรียมตัวไปเปลี่ยนชุดนะครับ